ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันใน เกม Minecraft อีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งใน part นี้ ก็ part ที่แล้วเนี่ยมันมีปัญหากับตัวเสียงอีกแล้ว คือตอนนี้มันก็มีปัญหาดีว่ะ ก็งงตัวเองนะครับว่าทำไมจะไปปิดไมค์พอเปิดไมค์ใหม่ๆก็มีปัญหาอีกแล้ว ก็เลย รีบตัดจบไปก่อนนะครับ อันนี้เรามาเจอ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังก่อน ว่าคลิป EP แรกเนี่ยเราเล่นอะไรไปบ้าง แต่ดวงอาทิตย์อยู่ตรงไหนเที่ยงแล้วเหรอ เที่ยงในเกมนะ ตรงนั้นเป็นPortal Instrument ส่วนตรงนั้นจะเป็น หมู่บ้าน Villager ส่วนด้านหลังเราจะเป็นอีกรู จบคลิปไปก็น่าจะเห็นกันแล้วเนาะ แต่ว่า ก็ เดี๋ยววันนี้เราจะมา คือ ผมเนี่ย ทีแรกผมเพิ่งเปิดคลิปมานะ ผมโดนสเตรยิงสเตรเขาจะมีบัฟที่ทำให้เราวิ่งช้า slowness นะ รู้กันใช่ปะ รู้กันใช่ไหม รู้กันอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ แล้วผมก็โดนยิงเลยหลังจากออกมาจากบ้าน จะเรียกว่าบ้านอิกรูครับผม อิกรู อันนี้ก็อิกรูแต่ว่าเป็นแบบฉบับน้ำแข็งและเขาก็ซ่อนอะไรบางอย่าง แม่ อะไรนะ บีลูสน่าจะเป็น ไม่ต้องเข้า เดี๋ยวเขาก็เปิดเองได้ น่าจะเป็นไอตัวอะไรนะผมลืมชื่อผมลืม น่าจะเป็นหัวหอมแม่ กล่องจังเยอะจริงๆเลยโอ้ทำไมข้าวไม่ได้เข้ามาสักทีแล้วเนี่ย โอ้ซ่อนของเก่งนะ แต่เดี๋ยว ผมก็กลัวหลงทางเหมือนกันนะ คิดว่าจะหาอะไรบางอย่างเนี่ยเพื่อ นำทางเรากลับไปถึงบ้านนะครับ จะเอาอะไรดีนะ เอาเป็นทอชก็เปลืองไปหน่อย เดี๋ยวเราเติมเข้าไปก่อน8 อันครับผม เราน่าจะลองสำรวจทั่วๆก่อน บ้านเราอยู่ฝั่งทิศ เหนือ เหนือใช่ปะเหนือใช่ไหม เหนือใช่ไหม ดูไม่รู้เรื่องจริงๆนะ เดี๋ยวขอเลื่อนดูแป๊บนึง โอเคเหนือ โอเคเหนือ ดูรู้ได้ไง ไม่รู้ครับ อ้าว ชิบหายแล้ว ไอ้พิกัดที่จดเอาไว้อะ มันต้องจดใส่สมุดเถอะ เถอะ เราจำหมู่บ้านนี้ไว้ครับผม เราก็น่าจะกลับไปถึงนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็น่าจะลองออกเดินทาง รองเท้าบูทของข้าเนี่ย โอเค เราปักทอดไปตามทางนะครับ มันไม่น่าจะเป็นเกาะมากนะ ผมรู้สึกว่าผมจะเดินอ้อมมาจะถึงบ้านตัวเอง โอเค เราน่าจะไปฝั่งนี้ต่อ ต่อ3ชั้นได้ก็ได้ เอ๊ะ ซอมบี้กันเหรอ ออกมาสิ โดนเผาไปนั่นแหละ เอ๊ะ รู้สึกว่าถ้ำนี้จะแปลกกว่าเพื่อนหน่อย แปลกจริงนะเนี่ย ว้านั่นไงบ้านเรา เราเดินอ้อมนะเนี่ย ไม่เป็นไรครับผม เราก็ตั้งใจแบบนั้นอยู่แล้วครับผม พอดีเลย แต่ว่าวันนี้เราต้องลงไปขุดเหมืองต่อ รู้สึกว่ามีอะไรให้ทำใต้ดินเยอะเลย เพราะว่าตอนนี้เรายังไม่มีพลังอุปสรรคที่เราต้องการจะไปผจญภัยด้านนอกนั่นเอง เราก็เลยจะไปขุดเหมืองนะครับผม ทำไปแล้วทำเสียงหล่อด้วย เปลี่ยนเสียงไปอีกแล้ว พอ เสียงหล่ออีกแล้วครับผม ก็ส่วนนี้ผมก็ขุดเอาไว้เมื่อคลิปที่แล้วครับผม แต่ว่าเกิดปัญหาเทคนิคเสียงตามที่ผมพูดนั่นแหละ มันทำให้ผมต้องตัดจบครับผม รีบตัดจบไปเลย ขอครับ แล้วต้องมาครับที่โต๊ะครับทำไมครับตัวเองอยู่ที่ตัวเองก็ยังได้เลยเนี่ย มีติ๊ก2อัน 8ครับผม ลงเหมืองความจริงมันต้องใช้ของเยอะกว่านี้นะ แต่ว่าเราก็ลงมาแบบไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่หรอกนะครับ ขุดมาเนี่ยจะเจออะไรปะเนี่ย ผมเริ่มท้อแท้กระใจตั้งแต่แบบไม่ได้ท้อแท้นะ ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องมีห้องลับใต้นี้แล้ววะตกลงขุดไปอ้าวไม่มี ไอชิบหาย โอ้ทำเอาซะรู้สึกดีใจสุดท้ายนี่มันทำร้ายจิตใจกันเลยนี่วะ เปล่าครับไม่ได้รู้สึกว่ามันทำร้ายนะ ก็รู้สึกดีด้วยซ้ำ เพราะว่าจะไม่ต้องมีซอมบี้อยู่ใต้บ้านนั่นเอง ถึงแม้จะมีเป็นเดเจอร์อยู่ด้วยก็ตามครับผม ไม่เอาอะ ฮึบฮึบฮึบตัดออกไปตัดออกไปไม่ใช่ตัดขุดขุด ขุดไปเนี่ยมันจะเจออะไรสักทีหรือเปล่าเนี่ย ฉันว่าฉันมันต้องเจออะไรบ้างแล้วล่ะ เอามือขุดไปก่อน โอเคเอามือขุดไปก่อนครับผม ไม้ติ๊กเราหมดหรือยังยังไม่หมดครับยังมีอยู่ ครับผม จบไปเลย โอเคเรามา16อัน คือผมเป็นคนที่แบบ มีเยอะแทนที่จะคราฟเยอะก็คราฟน้อยซะงั้น คือ Minecraft เนี่ย ผมเล่นมาตั้งแต่เด็ก แล้วผมก็แต่ก่อนนี่ครับ64อะท็อตนะ มาคราฟมาประมาณ 2-3 แพ็คเนี่ยแต่เดี๋ยวนี้ไม่รู้ว่าเป็นอะไรทำไมคราฟน้อยจังเลยวะ เนื่องจากประสบการณ์การเล่น Minecraft ผมก็ไม่เล่นมาเป็นปีเหมือนกัน รู้สึกว่า ทำแม่งมันรู้สึกมันทำแม่งทำแม่งนะ เมื่อไหร่จะเจออะไรดีๆกับเขาวะเนี่ย เมื่อไหร่จะเจออะไรดีๆกับเขา ขุดไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะถึงชั้น bedrock ครับผม bedrock ขุดอยู่เนี่ย คุณจะเจออะไรหรือเปล่าครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะตอนนี้เนี่ย ที่สำคัญต้องตัดส่วนนี้ออกไปเพราะว่า ไม่เหลืออะไรให้ทำจริงๆใช่ไหมเนี่ย โอเคชั้น bedrock จริงด้วย ตกลงผมก็ไม่เจออะไรครับผม จนมาถึงชั้น bedrock คือแร่มันหายากเท่ากับ netherite ingot ปะไม่ใช่ แร่อะไรนะ เดี๋ยวลืมนับ 1 2 3 4ตรงนี้ ลืมโอเคเดี๋ยวเรา จะ ขึ้นไปก่อนนะครับท่านผู้ชมส่วนนี้เราก็ตัดไปได้เลยนะครับ